สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บีแอบมาดินเนอร์กับหนุ่มสองต่อสองค่ะ นี่ไงพ่อหนุ่มคนนี้นั่งยิ้มเย้ๆอยู่นี่นะ อันนี้เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยมาแล้วค่ะ เป็นเนื้อทูน่านะ เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็อร่อยดีนะคะ ส่วนนี้เป็นอาหารจานหลักของพ่อหนุ่มเขาเป็นสเต็กนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับมันบดแล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่ง ที่วางอยู่ข้างบนนั้นเป็นดอกกล้วยไม้เด้อกินบ่ได้เด้อ ส่วนอันนี้ของแม่บีค่ะ เป็น scallop เสิร์ฟพร้อมกับเบคอน แล้วก็มีมันหวานนะคะ แล้วก็มีถั่วเขียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูดีกว่า อืม เนื้อนุ่มดีนะ อ้ำ อืม แซ่บ แซ่บจ้า อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อหนุ่มลองชิมมั่งดีกว่า อ่ะ ชิมดูนะคะที่รักเป็นยังไงมั่งคะ อร่อยไหมคะ อือ อร่อยใช่ไหม โอเค โอเค ส่วนอันนี้ อ่ะ ข้ามมาที่ของหวานเลยนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตมูสนะ อืม อ่ะ เอ้า ให้เมียกินก่อน โอ้ โอเคจ้า อืม หวาน อร่อย อืม รสชาติมันอร่อยมากเลย นุ่มละลายในปาก อ่ะ ป้อนเมียอีกแล้ว อ่า มีนัยยะอะไรหรือเปล่าเนี่ย จะขุนเมียให้อ้วนหรือเปล่าเนี่ย อือหือ อ่ะ เดี๋ยวให้เจ้าตัวเขากินบ้าง อร่อยไหมคะ อืม อืม สรุปแล้วคืออร่อยมากเลยค่ะ ดินเนอร์มื้อนี้